เป็นไฟไรท์บอเป็นอนไรไรสร,รูมิดเดเดเดย์ฮัดบางกอกซิตี้ทิมีบางกอกซิตี้ผ่านบางกอกซิตี้ยืนแบบนี้ก็ได้ดดดหได้ทำอะไรก็งามเลย Hai, iklan lakuin isinya, kau kecarin. เละเธอต้องใส่ GPS มานะปมุ่งหน้นนา,นา The destination is on your left, 1725 Aberdeen Drive. Arrived. โอ้นี่มารหลดคุลราคาเป็นเทอาไรเซนเอ้าคือเกียร์เพื่อซื้อรถใหม่่ะ วันนี่มาหอดเพือนร้านเ้าแหลนี่เด้อ่าคุยนี่เป็นร้านเช้าไปแม่าม่ไปแม่แม่ไปใส่อะไรค่ะอะไดขึ้นตังค์มาคู่บ่ฮะ y s สิบใบเอาเบาไดไหมเบาซอยสบายดีปีไหมยังกระบะติบ่ เอัสปาดีปีใหม่เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อเดียมื้อนี้ไพ่ก็ไปไพ่มาเลี้ยงข้าวเล่นะเมื้อนี้พากันวะกินแล้วก็สิพาไปพากันไปกินกินกอะไรสิพากันไปใส่ยเพ่นาทไปกันโอ้โหเป็นตานายไปหาลอโลินเล็กๆน้อยๆประมาณน่ะเออคิชเชน Sai lẹ tay sai lẹ má hả? Ok, ok Tiếp sai lẹ má Hi baby How are you? How are you? À? Uh, oh, you so cute nè bò à À, à, à Ở bao hả?